คำพูดจากลมปากมันไม่น่าเชื่อถือเท่าการกระทำเรื่องราวของผัวเมียที่เหี่ยใจที่จู่ๆเมียของเขาก็มาหายตัวไปอย่างปริศนาเขาก็เลยต้องออกตามหาเมียแบบแทบจะพลิกแผ่นดินแต่มันก็ทำให้พ่อหนุ่มเมียหายต้องเจอต้องเจอกับเรื่องราวประหลาดแบบที่เขาเองก็ไม่เคยเจอเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเออชีวิตโคตรจะทุลักทุเลแล้วเรื่องราวของพ่อหนุ่มเมียหายจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอคนเบรกแตกให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่คู่ผัวเมียละเอียดใจที่ตอนนี้กำลังเดินทางย้ายบ้านเพื่อไปตั้งต้นชีวิตใหม่คนผู้ชายชื่อเจฟผู้หญิงชื่อเอมมี่และทั้งคู่ก็คือพระเอกและนางเอกของเราเราสแวกแกกันมานานแสนนานแล้วนะจ๊ะแต่ในขณะที่พระเอกกำลังขับรถไปด้วยความเพลิดเพลินจู่ๆรถคันนี้ก็พุ่งพรวดออกมาทำให้พระเอกต้องเสียหลักแต่ก็ยังประคองให้รถกลับมาวิ่งได้ตามปกติถึงแม้ว่าจะตกใจแบบใจหายใจคว่ำแม่งพุ่งออกมาแบบนี้เป็นใครก็ตกใจนางเอกก็บอกให้ผัวแวะหาที่พักสักหน่อยเพราะคิดว่าผัวคงจะขับรถมานานเกินไปเออเกือบได้ตายคู่และอีกสักพักพระเอกก็มาจอดแวะที่ปั๊มข้างทางเพื่อจะผ่อนคลายจากความเมื่อยล้าแต่เขาก็ดันมาเจอกับไอ้นี่ที่เป็นคนขับรถพุ่งพรวดออกมาจากข้างทางจนทำให้เขากับเมียเกือบจะตายห่าเมื่อกี้นี้ไอ้หนวดนี่ที่ไม่คิดว่าตัวมันเป็นคนผิดก็ด่าว่าพระเอกอย่างกับหมูกับหมาพระเอกก็บอกว่ากูไม่ได้ผิดจะมาด่ากูเพื่ออะไรวะแต่ก็ด่ากันได้แค่แป๊บเดียวนางเอกก็มาพระเอกก็เลยรีบพุ่งพรวดออกไปจากที่นี่ทันทีแต่ก็ออกไปได้ไม่นานนักจู่ๆเครื่องรถก็สั่นและดับไปดื้อๆทั้งคู่ก็เลยลงมาดูแต่ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถเลยสักนิดพระเอกก็เลยจะโทรหาคนมาช่วยแต่ก็ไม่มีสัญญาณเลยสักขีดแถวนี้แม่งโคตรซอกกราวไอ้สองตัวนี้ก็เลยมายืนปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตแต่จู่ๆรถของไอ้หนวดกวนตีนก็ขับตรงมาและขับผ่านทั้งคู่ไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไปได้แค่นิดเดียวและจอดเหมือนกับว่ากำลังจะทำอะไรบางอย่างพระเอกกับนางเอกที่เห็นก็โคตรงงแต่ก็งงได้ไม่นานนักจู่ๆก็มีรถเทรลเลอร์ขับตรงมาทั้งคู่ก็พยายามโบกเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งคนขับรถที่มีชื่อว่าเรสก็ลงมาช่วยทั้งคู่เข็นรถไปแอบข้างทางแล้วก็มาดูว่าที่รถดับเป็นเพราะอะไรบางเรสที่เห็นก็วิเคราะห์ว่าที่รถมันดับก็เพราะว่าใช้งานมันหนักเกินไปจนมันร้อนและน็อกดับไปเองบักเรสก็เลยบอกให้ทั้งคู่ติดรถของเขาไปที่ร้านอาหารซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้เพียงแค่ห้าไมล์พระเอกก็ขอบคุณและบอกว่าเขาจะรอให้รถเครื่องเย็นเผื่อว่ารถจะกลับมาใช้งานได้อีกเหมือนเดิมแต่นางเอกก็ไม่โอเคและบอกกับผัวว่าไม่อยากจะอยู่แถวนี้เพราะมันร้อนและซอกกราวเป็นอย่างมากพระเอกก็บอกว่ารออีกสักแป๊บเดี๋ยวเครื่องมันเย็นค่อยไปพร้อมกันก็ได้แต่นางเอกก็ไม่ทนและบอกว่าจะติดรถไปกับบักเรสจะได้ใช้โทรศัพท์ในร้านอาหารโทรไปขอให้คนมาลากรถออกไปจากถิ่นซอกกราวพระเอกก็ไม่อยากจะขัดใจเมียเขาก็เลยบอกว่าแล้วแต่เราห้ามไปเมียก็ไม่เคยจะฟังเอออย่าไปห้ามไม่เสียเวลาซึ่งเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงพระเอกก็เลยลงมาดูว่าเครื่องรถมันเย็นหรือยังแต่เขาก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆก็เลยมุดลงมาดูใต้รถและเห็นว่ามีสายไฟระยงระยางมันทำให้พระเอกรู้สึกประหลาดใจ เขาก็เลยต่อสายพวกนี้และลองสตาร์ทรถจนรถกลับมาใช้งานได้ตามปกติเออทนร้อนอยู่ตั้งนานจากนั้นพระเอกก็รีบขับรถตรงมาที่ร้านอาหารเพื่อจะมาบอกกับเมียว่าไม่ต้องตามใครมาช่วยแล้วแต่พอเข้ามาในร้านก็ไม่มีวี่แววของเมียเขาเลยสักนิดพระเอกก็เลยถามเจ้าของร้านว่าเห็นเมียของกูหรือเปล่าแม่งอยู่ๆมาถามหาเมียไอ้เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าคนเข้าคนออกที่นี่กันทั้งวันใครมันจะไปจำได้แต่พระเอกก็ยังตื้อไม่เลิกและถามถึงเมียของเขาไม่หยุดไอ้เจ้าของร้านก็เลยตะโกนถามทุกคนในร้านว่าเคยเห็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนที่พ่อหนุ่มคนนี้บอกไหมทุกคนก็พากันส่ายหน้าเพื่อบอกว่าไม่เคยเห็นเมียของพระเอกเลยสักนิดพระเอกที่ไร้ทางเลือกก็บอกว่าถ้าเมียของเขาแวะมาก็ฝากบอกให้รออยู่ที่ร้านนี้จนกว่าผัวจะกลับมารับจากนั้นพระเอกก็ขับรถออกมาจากร้านเพื่อจะตามหาเมียแบบไร้จุดหมายปลายทางแต่จู่ๆเขามองเห็นรถเทรลเลอร์คันเดิมที่กำลังขับสวนมาที่ถนนอีกเส้นซึ่งเขาจำได้แม่นว่าไอ้รถคันนี้แหละที่เมียของเขาขอติดไปด้วยเมื่อกี้นี้พระเอกก็เลยรีบขับตามและพยายามบีบแตรเพื่อจะให้บักเรมันจอดรถแต่บักเรก็ทำไปไม่สนใจพระเอกก็เลยขับไปดักด้านหน้าและเบรกแบบหัวทิ่มหัวต่ำจนบักเรต้องรีบเบรกตัวโกงบักเรที่กำลังโมโหก็ลงมาด่าพระเอกเป็นชุดแต่พระเอกก็ไม่สนใจและถามว่าเมียกูอยู่ไหนบักเรก็บอกว่ากูไม่รู้กูยังไม่เคยเห็นเมียมึงเลยอ่ามึงเป็นโรคความจำเสื่อมเหรอวะพระเอกก็โคตรจะงงและบอกว่าเมื่อกี้เมียกูไปกับมึงมึงเอาเมียกูไปไว้ที่ไหนบักเรก็ทำเมินแล้วก็พูดเหมือนเดิมว่าไม่เคยเจอเมียของพระเอกแต่ในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังคุยกันแบบไม่รู้เรื่องจู่ๆรถตำรวจก็ผ่านมาพระเอกก็เลยรีบโบกและบอกกับนายอำเภอว่าเมียกูหายไปทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งจะไปกับไอ้คนนี้นายอำเภอก็โคตรจะงงเขาก็เลยเข้าไปค้นรถของบักเรแต่ก็ไม่เจอกับอะไรสักอย่างพระเอกก็ไม่สนและพยายามโวยวายว่าเขาไม่ได้หลอนนายอำเภอที่อยากจะช่วยพระเอกเต็มที่ก็บอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักชิ้นจะให้จับบักเรก็คงจะไม่ได้เขาก็เลยบอกให้พระเอกไปที่สอนอเพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเมียของพระเอกอาจจะเบื่อผัวและทิ้งผัวเก่าไปหาผัวใหม่แล้วก็ได้เออโดนเทแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าวะบักเรก็เลยรอดตัวและขับรถออกไปจากตรงนี้แบบที่พระเอกไม่สามารถทำอะไรได้เลยจากนั้นพระเอกก็มาที่สอนอเพื่อมาลงบันทึกประจำวันซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่ามีประกาศตามหาคนหายมากมายติดอยู่ที่บอร์ดเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่าทางการจะสนใจคดีคนหายก็ต่อเมื่อมีการเรียกค่าไถ่หรือมีหลักฐานแน่ชัดว่าถูกลักพาตัวไปจริงๆพระเอกที่รู้ว่าตำรวจไม่สามารถพึ่งพาได้ก็รีบกลับมาที่ร้านอาหารและถามว่าเจ้าของร้านว่าเมียกูมาที่นี่หรือยังและก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีใครเคยเห็นเมียของเขาแต่พระเอกก็สังเกตไปเห็นใบเสร็จที่เจ้าของร้านกำลังเช็คเพราะแต่ละใบจะมีชื่อของคนที่เข้ามากินอาหารในร้านพระเอกก็บอกว่าขอดูใบเสร็จพวกนั้นจะได้ไหมไอ้เจ้าของร้านก็รำคาญและบอกว่ากูชักจะเบื่อมึงแล้วนะแต่พระเอกก็ไม่สนและแย่งใบเสร็จทั้งหมดมาจากมือเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ไม่ทนรีบชักปืนออกมาขู่และบอกให้พระเอกออกไปจากที่นี่ซะพระเอกก็ตกใจและรีบวิ่งหนีออกไปจากร้านเพราะกลัวว่าจะโดนยิงตายห่าไปซะก่อนจากนั้นพระเอกก็รีบมาที่ตู้โทรศัพท์เพื่อจะโทรไปแจ้งกับนายอำเภอพ่อหนุ่มคนนี้ที่ชื่อบิลลี่ก็ได้ยินมันก็เลยรีบตะโกนบอกพระเอกว่ากูเห็นเมียมึงเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้พระเอกโทรไปแจ้งตำรวจซึ่งมันก็ได้บอกกับพระเอกว่าไอ้คนขับรถบรรทุกคนนั้นมันพาเมียของพระเอกตรงไปที่แม่น้ำแถมยังบอกอีกว่าตำรวจน่ะตัวดีอย่าไปแจ้งความอะไรเลยเลอะเทอะเออกูบอกแค่นี้แหละพระเอกที่กำลังสติแตกก็รีบบึ่งรถไปที่แม่น้ำตามเส้นทางที่ไอ้บิลลี่บอกมาและในระหว่างทางพระเอกก็พยายามจะโทรไปบอกเพื่อนที่รู้จักกับ เอฟ บี ไอ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้คุยกันจู่ๆสัญญาณก็ขาดหายแต่ตอนนี้พระเอกยังมาเจอกับทางตันที่มีแผงประตูกั้นไม่ให้เข้าพระเอกก็เลยต้องรีบกลับรถแต่ก็ยังไม่ทันได้ออกไป จู่ๆบักหนวดก็ขับรถกระบะมาปิดทางและงัดปืนออกมาสั่งให้พระเอกลงมาจากรถเดี๋ยวนี้แต่พระเอกก็ไม่ได้โง่และตัดสินใจถอยรถพุ่งทะลุประตูเหล็กเข้าไปข้างในจากนั้นก็รีบขับหนีบักหนวดเพราะไม่อยากจะตายก่อนที่จะเจอหน้าเมียเออตายก่อนกูจะโดนเมียด่าแต่บักหนวดก็ยังตื้อไม่เลิกและขับรถตามพระเอกมาแบบติดๆพระเอกที่เหลือจะทนก็เลยขับรถพุ่งลงน้ำแม่งเลยบักหนวดมันจะได้เลิกตามสักทีเออแน่จริงมึงตามกูมาเด็กบักหนวดที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาเจอคนบ้าระห่ำแบบนี้ก็เลยงัดปืนออกมาไล่ยิงพระเอกแต่มันก็ตามไปยิงพระเอกไม่ได้เพราะพระเอกก็ดำผุดดำว่ายจนมันหาตัวพระเอกไม่เจอแต่จู่ๆก็มีไอ้บักอ้วนตัวนี้มาเพิ่มซึ่งไอ้บักอ้วนมันก็ไม่รอช้ารีบลากรถของพระเอกขึ้นมาจากน้ำเพื่อเอามาแอบไว้ในรถบรรทุกของมันพระเอกที่เห็นก็เริ่มกระจ่างแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้พวกนี้มันจะจับเมียของเขาไปทำอะไรเออทำไมต้องเป็นเมียกูแต่ก็งงได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆพระเอกก็โดนไอ้บิลลี่ที่หลอกเข้ามาที่นี่ทุบเขาเต็มๆจนทำให้พระเอกสลบไปแล้วพอฟื้นขึ้นไอ้บิลลี่ก็ถามพระเอกว่ามีตังในธนาคารกี่บาทพระเอกก็ไม่อยากจะบอกเพราะมันคือตังเก็บที่เขาเก็บมาทั้งชีวิตแต่ไม่พูดก็ต้องตายพระเอกก็เลยบอกว่ามีอยู่ เก้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณสามล้านกว่าบาทซึ่งมันก็ตรงกับที่นางเอกได้บอกมามันก็เลยพาพระเอกมาเจอกับบักเรสพระเอกก็ถามว่าเมียกูอยู่ไหนบักเรสก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะได้เมียคืนมึงต้องไปถอนตังค์ทั้งหมดแล้วเอามาแลกกับเมียของมึงซะเออง่ายๆแค่นี้เองและถ้าคิดจะตุกติกกระดุกกระดิกกุกกิ๊กกุกกิ๊กมึงจะไม่ได้เจอกับเมียของมึงอีกเลยพระเอกก็โอเคแล้วรีบมาที่ธนาคารเพื่อจะเอาตังค์ทั้งหมดไปให้บักเรสและทีมงานแต่พนักงานก็เห็นว่าพระเอกมันแปลกๆเขาก็พยายามถามว่ามึงโอเคหรือเปล่าพระเอกก็เลยส่งซิกว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยจะโอเคแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรจู่ๆไอ้คนนี้ก็มานั่งกันท่าพระเอกก็ไม่กล้าพูดแต่ถึงกระนั้นพนักงานธนาคารก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่พระเอกกำลังเจอแต่เขาก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้พระเอกก็เลยแอบหยิบมีดติดตัวไปด้วยเผื่อว่าจะได้ใช้ในยามฉุกเฉินและพอพระเอกออกมาพร้อมกับเงินก้อนโตไอ้หนวดก็รีบบึงมารับเขาที่จุดนัดพบจากนั้นมันก็ใช้เทปพันมือของพระเอกและจับพระเอกกลับไปด้วยพระเอกที่รู้ว่าไอ้พวกนี้ไม่ปล่อยเขาไปแน่ๆก็งัดมีดที่แอบจิกมาพยายามปาดเทปพันมือให้ขาดไอ้หนวดที่กำลังชะล่าใจก็บอกว่าที่รถของพระเอกดับกลางทางก็เพราะว่าเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ในปั๊มมึงก็เลยต้องกลายเป็นเหยื่อเพราะมันยั่วยวนซะเหลือเกินและในขณะที่บักหนวดกำลังโม้มันก็หยิบตังออกมาดูจนได้เห็นว่ามันเป็นตังสอดไส้ที่พนักงานธนาคารแอบช่วยพระเอกเพราะด้านหน้าเป็นแบงค์ร้อยดอลส่วนด้านในมีแต่แบงค์หนึ่งดอลทั้งนั้นเลยแม่งเอ้ยตังเต็มถุงแต่มีไม่ถึงพันดอลพระเอกที่ได้จังหวะก็เอามีดมาปักที่ไหล่ของไอ้หนวดและใช้ปืนของบักหนวดตบหน้ามันไปแบบรัวๆจนทำให้บักหนวดเหมือนเติบจากนั้นก็ใช้เทปพันขาและพันคอแบบพันติดไว้กับเบาะอย่างกับมัมมี่เออสมน้ำหน้าพระเอกที่กำลังหงุดหงิดก็ขับรถไปด้วยความแรงและถามมันว่าเมียกูอยู่ไหนแต่บักหนวดมันก็ลีลาพระเอกก็เลยเบรกรถเร่งความเร็วและเบรกมันอยู่ซ้ำๆเพื่อจะให้เทปกระชากคอของบักหนวดจนทำให้มันต้องตาเหลือกตาปินแม่งเอ้ยใครมันจะไปพูดได้บักหนวดที่ไม่อยากจะตายแบบพิสดารก็เลยบอกว่าเมียของมึงน่ะถูกซ่อนอยู่ในรถบรรทุกของบักอ้วนที่ลากรถของพระเอกขึ้นมาจากน้ำเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละเออปล่อยกูได้ยังแต่ในขณะที่บักหนวดกำลังโดนทรมานแบบพิสดารนายอำเภอก็ขับรถมาเห็นพอดีพระเอกก็รีบลงจากรถเพื่อจะเล่าทุกอย่างให้นายอำเภอฟังแต่ก็ยังไม่ทันได้เล่าอะไร จู่ๆบักหนวดก็ออกมาจากรถและใช้ปืนยิงใส่นายอำเภอทันทีพระเอกที่เห็นก็ตกใจและวิ่งจะไปเก็บปืนที่นายอำเภอสั่งให้โยนทิ้งเมื่อกี้นี้บักหนวดก็รีบตามมายิงพระเอกแต่ก็ยังไม่ทันได้ยิงจู่ๆนายอำเภอที่กำลังรอแร่ก็ยิงใส่บักหนวดตายห่าไปหน้าตาเฉยพระเอกก็รีบวิ่งเข้ามาหานายอำเภอแล้ววอไปแจ้งว่านายอำเภอถูกยิงให้ส่งรถปอเต็กตึงมารับไปที่วัดได้เลยพอดูแล้วยังไงก็ไม่รอดแน่เออไม่ต้องไปโรงพยาบาลให้เสียเวลาจากนั้นพระเอกก็รีบบึ่งไปที่ท่าจอดรถบรรทุกตามที่บักหนวดได้บอกเขาเอาไว้ก่อนตายและพอมาถึงเขาก็มาเห็นว่าบักเรสมันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้พอดีเขาก็เลยรอให้มันกลับไปขึ้นรถและแอบกอดรถเหมือนกับเป็นสไปเดอร์แมนและในขณะที่พระเอกกำลังเท้งเต้งอยู่ใต้รถจู่ๆรถคันนี้ก็ผ่านมาไอเด็กคนนี้ก็มองมาเห็นว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ห้อยโหนอยู่ใต้รถเทรลเลอร์อ้าวตัวอะไรนี่คนไว้กูเป็นคนอ้าวก็นึกว่าสไปเดอร์แมนพระเอกที่เริ่มจะปวดเนื้อเมื่อยตัวเลยต้องไต่กระดึบกระดึบแบบทุลักทุเลจนทำให้ปืนที่เหน็บอยู่หลังเอวร่วงหายไปซะอย่างนั้นแต่พระเอกก็ไม่สนและปีนป่ายไปเรื่อยเปื่อยซึ่งมันก็ประจวบเหมาะที่บักเรสก็ไม่ได้มองกระจกข้างพอดีเพราะมีแต่ทางตรงไม่รู้จะมองดูข้างหลังไปเพื่ออะไรแล้วก็สำเร็จนะครับพระเอกสามารถปีนป่ายและมานั่งแอบอยู่ที่หลังหัวลากจนได้เวลาก็ผ่านไปบักเรสก็ขับรถกลับมาถึงบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้พระเอกมันเข้ามานอนแอบอยู่ที่หมวกหัวลากและกำลังแอบมองมันอยู่เออแอบมองเธออยู่นะจ๊ะจากนั้นพระเอกก็ทำการปีนหลังคาโรงนาเพื่อจะหาที่แอบใหม่ที่ดีกว่านี้และอีกสักพักชาวแก๊งของบักเรสก็พากันแห่มาที่นี่พระเอกก็ได้แต่แอบมองและเห็นว่าเมียของเขาโดนห่อไว้ในผ้าและออกมาจากใต้ท้องรถแบบที่ไม่มีเสียงกรีดร้องหรือมีทีท่าว่าเธอยังมีชีวิตอยู่อ้าวเมียกูตายซึ่งไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้สะทกสะท้านและยืนหัวเราะกันเหมือนกับว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกแต่จู่ๆนางเอกก็ดิ้นและร้องเสียงดังลั่นพวกมันก็เลยพาเธอไปแช่ในตู้เย็นที่อยู่ในห้องใต้ดินเพื่อจะให้นางเอกแข็งตายไปซะแต่พระเอกก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยรออย่างใจจดใจจ่อเพื่อจะอาศัยจังหวะเข้าไปช่วยเมียออกมาจากการโดนแช่ฟรีซรอแป๊บหนึ่งนะแล้วพอไอ้พวกนี้ออกไปกันจนหมดแล้วพระเอกก็รีบเข้ามาช่วยเมียแต่เขาก็ไม่สามารถเปิดห้องใต้ดินได้เขาก็เลยเข้าไปค้นรถของบักอ้วนจนได้เจอกับปืนกระบอกหนึ่งพระเอกที่ไร้ทางเลือกก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาในบ้านเอาปืนมาจี้ทุกคนแล้วบอกว่าให้เอากุญแจมาก่อนที่เมียของกูจะแข็งตายเมียของบักเรสก็โคตรจะงงเพราะไม่รู้ว่าผัวจะเป็นคนแบบนี้แต่ในขณะที่พระเอกกำลังจะได้กุญแจจู่ๆลูกชายของบักเรสก็เอาปืนลูกซองมาจี้พระเอกแล้วบอกให้พระเอกทิ้งปืนซะไม่อย่างนั้นกูยิงมึงแน่บักเรสก็รู้สึกภูมิใจในตัวของลูกชายมากมันก็เลยสั่งให้ลูกชายเหนี่ยวไกเพราะไอ้นี่มันกำลังจะฆ่าพ่อและแม่แต่เด็กน้อยก็ไม่กล้ายิงเพราะเขายังเป็นเด็กไร้เดียงสาพระเอกก็เลยอาศัยจังหวะเตะปืนเด็กน้อยจนทำให้ปืนลั่นใส่บักอ้วนไอ้บิลลี่ที่เห็นก็อาศัยจังหวะวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้จากนั้นพระเอกก็พาคนที่เหลือมาที่โรงนาและบอกให้เอาเมียของเขาออกมาจากตู้แช่และพอนางเอกออกมาจากตู้แช่พระเอกก็สั่งให้ทุกคนลงมาอยู่ในห้องใต้ดินเพราะเขาไม่อยากจะฆ่าใครแค่อยากจะได้เมียคืนก็แค่นั้นแต่ถึงพระเอกจะขังไอ้พวกนี้ไว้แล้วเขาก็รู้ว่าไอ้บิลลี่มันจะต้องหาทางมาช่วยชาวแก๊งแน่ๆแต่รถที่จอดในโรงนาก็ไร้กุญแจพระเอกก็เลยพาเมียวิ่งไปที่รถกระบะที่จอดอยู่ห่างจากตรงนี้อยู่พอสมควรบักบิลลี่ที่เห็นก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยชาวแก๊งให้ออกมาจากการถูกขังอยู่ในรูส่วนสองผัวเมียเรียกใจที่มาถึงรถก็พบว่ารถคันนี้ไม่มีกุญแจอีกแล้วอ้าวแล้วจะไปยังไงวะสองผัวเมียก็เลยพากันเข้ามารื้อค้นในบ้านจนเจอลูกกุญแจรถได้แบบไม่น่าเชื่อแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหน จู่ๆบักเรสก็ขับรถเทรลเลอร์พุ่งทะลุบ้านแต่ก็ไม่โดนสองผัวเมียไอ้สองตัวนี้ก็เลยอาศัยจังหวะขึ้นมาขับรถกระบะแล้วออกตัวไปก่อนที่บักเรสจะขับมาชนอีกรอบจากนั้นพระเอกก็รีบพาเมียบึงออกไปจากตรงนี้แต่ก็ไปได้แค่นิดเดียวไอ้สามตัวนี้ก็พาขับรถตามมาแบบสามรุมหนึ่งแต่ด้วยความดีที่พระเอกสะสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนมันก็ทำให้บักบิลลี่เสียหลักจนรถหงายท้องหงายไส้และระเบิดตายห่าคารถซะอย่างนั้นแล้วก็ตามมาด้วยบักอ้วนที่เสียหลักพุ่งชนตู้คอนเทนเนอร์จนทำให้มันตายห่าคารถไปอีกคนเออตายตายซะให้หมดหมดบักเรสที่เห็นตัวอย่างการตายของลูกน้องกระแทนที่มันจะเข็ดจะหลาบมันกลับขับตามตื้อสองผัวเมียหนังเหนียวพระเอกที่โดนจี้ตูดอย่างหนักก็เลี้ยวหนีมาบนสะพานแต่รถของบักเรสก็แรงกว่าและพยายามจะดันให้สองผัวเมียร่วงลงจากสะพานตายไปซะพระเอกที่เหลือจะทนก็เลยรีบลงมาจากรถและขึ้นมานัวเนียกับบักเรสจนทำให้รถของบักเรสห้อยต่องแต่งอยู่คาสะพานซึ่งเหตุการณ์มันก็มั่วไอ้ตัวแต่พระเอกก็อาศัยความมั่วลากบักเรสร่วงลงจากสะพานมันก็เลยต้องลงไปนอนแงกอยู่ใต้สะพานแบบนี้เออใครเห็นก็ว่าตายแต่มันก็ดันไม่ตายแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เถิกพระเอกที่เห็นก็หมดความอดทนแบบขั้นสุดเขาก็เลยปล่อยให้รถหัวลากกลับลงไปหาเจ้าของเพราะกลัวว่าน้องหัวลากจะคิดถึงลูกพี่ซึ่งมันก็ทำให้บักเรสและน้องหัวลากได้อยู่ด้วยกันแบบที่บักเรสมันก็ต้องแบนแต่แต่และขี้แตกตายอยู่ใต้สะพานเออนี่แหละจบแบบ happy ending ของจริงซึ่งหลังจากนั้นสองผัวเมียและเฮียใจก็ได้ไปใช้ชีวิตกันที่ใหม่โดยไม่ได้เสียตังค์ให้กับโจรเรียกค่าไถ่เลยสักบาทเพราะมันตายห่ากันไปหมดแล้วเออจะได้สวัสแก๊กแบบสงบสุขสักทีแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ